สวัสดีนักศึกษาทุกท่านกระผมนายวัฒนพันธ์ มั่นอ้น ครูผู้ช่วย ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย วันนี้จะมานำเสนอสื่อการเรียนการสอนในรายวิชาวัสดุศาสตร์ สาม ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยวิชานี้เป็นรายวิชาเลือกบังคับและเนื้อหาที่จะได้เรียนในวันนี้ก็คือหน่วยที่ สาม เรื่องการคัดแยกขยะและการรีไซเคิลสำหรับวันนี้จะแนะนำให้ท่านรู้จักหลัก สาม อาร์ ไปพร้อมกันเลยครับ คุณคงจะสงสัยว่าเจ้า สาม อาร์ เอส มันคืออะไร มันเกี่ยวอะไรกับบ้านคุณและจะแก้ช่วยปัญหาโลกร้อนอย่างไร แล้วเราจะมีส่วนร่วมนี้ได้อย่างไร เราจะมาทำความรู้จักกับมาตรการ สาม อาร์ เอส กัน เจ้ามาตรการ สาม อาร์ เอส ก็คือการจัดการขยะหรือวัสดุที่ไม่ต้องการใช้ให้ลดน้อยลงหรือหมดไป โดยยึดหลักการ สาม อาร์ เอส ซึ่งประกอบด้วย Reduce การลดการใช้ Reuse การใช้ซ้ำ และ Recycle การนำกลับมาใช้ใหม่ R แรก คือ ลดการใช้สิ่งของที่ไม่จำเป็น Reduce ปฏิเสธหรือหลีกเลี่ยงสิ่งของหรือบรรจุภัณฑ์ที่จะสร้างปัญหาขยะ Refuse หันมาใช้ผลิตภัณฑ์ชนิดเติม เช่น น้ำยาล้างจาน น้ำยาปรับผ้านุ่ม เครื่องสำอาง และอื่นๆอีกมากมาย จะลดปริมาณขยะมูลฝอยอันตรายภายในบ้าน ข้อสำคัญพยายามหลีกเลี่ยงการใช้โฟมหรือพลาสติก ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของสถานการณ์โลกร้อนที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ทั้งการย่อยสลายและการกำจัดไม่ให้มีมลพิษได้ยาก โดยเปลี่ยนพฤติกรรมที่เคยชิน หันมาลองใช้ถุงผ้าหรือตะกร้าในการจับจ่ายซื้อของแทน R ที่สอง คือการใช้ซ้ำหรือการรียูสนำสิ่งของที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ เช่น ถุงพลาสติกนำมาใส่ของหรือใช้เป็นถุงขยะ นำสิ่งของมาดัดแปลงให้ใช้ประโยชน์ได้อีก เช่น การนำยางรถยนต์มาทำเก้าอี้ การนำขวดพลาสติกมาดัดแปลงเป็นที่ใส่ของแจกัน การนำเศษผ้าเหลือใช้มาทำเปลนอนหรือพรมเช็ดเท้า เป็นต้น ใช้กระดาษขาวทั้งสองหน้า นำน้ำที่ใช้ ซักผ้า ล้างจานแล้วมารดน้ำต้นไม้ หรือว่าจะนำไปล้างรถของคุณต่อ ก็ไม่ใช่เรื่องที่เสียหายอะไร R ที่สาม คือการรีไซเคิล รีไซเคิล คำฮิตติดหูที่ได้ฟังกันบ่อยๆ ซึ่งอาจจะสับสนได้กับการรูด เพราะเป็นการนำกลับมาใช้แล้วใช้อีกเหมือนกัน แต่ รีไซเคิล พิเศษตรงที่ต้องนำไปแปลงสภาพเสียก่อน แต่ถ้าจะให้ชัดเจนก็คือการนำเอาขยะทั้งหลาย กลับไปเข้ากระบวนการหลอมละลาย แล้วขึ้นรูปใหม่ กลายเป็นถุงดำ กะละมัง ถังขยะ เป็นต้น หรือไม่ก็กระดาษขาวใช้แล้วไป รีไซเคิล ออกมาเป็นกระดาษกล่อง การที่เราชั่งกิโลขายหนังสือพิมพ์กันมาชั่วนับปีก็เป็นหนึ่งในกระบวนการ รีไซเคิล นั่นเอง ขยะที่คุณนำมา รีไซเคิล ต่อได้นั้น ได้แก่ สิ่งของจำพวก แก้ว กระดาษ พลาสติก โลหะ และอโลหะ นำมาแยกให้ถูกประเภท หลังจากนั้นคุณจะนำไป ขายทับบริจาคทับนำเข้าธนาคารขยะทับกิจกรรมขยะแลกไขก็ได้ ซึ่งหลังจากที่ขยะเหล่านี้ได้ถูกนำไปรีไซเคิลในวิธีการต่างๆแล้ว ก็จะสามารถนำมาใช้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง